สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำพานไหว้ครูนะครับ เนื่องจาก มีงานไหว้ครูที่วิทยาลัยเวสเทิร์นในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มอเวสเทิร์นไอ ขนาดพานที่เราใช้จะเป็นพานทองก้นลึกนะครับ อันนี้จะเป็นขนาด สิบแปดเซนนะครับ กว้างสิบแปดเซน โฟม แล้วก็ยัดไว้ใส่พานให้เรียบร้อย เพื่อรอการประกอบนะครับ ขนาดโฟมที่เราจะต้องตัดก็คือชั้นแรกที่เราใส่โฟมก็คือเราจะใส่โฟมขนาดสิบนิ้วนะครับ อันนี้เป็นตัวไม้บรรทัดที่เจาะไว้ สำหรับไว้วาดโฟมโดยเฉพาะ จะวาดโฟมที่ขนาดสิบนิ้วก็ ใช้รัศมีที่อยู่ที่ห้านิ้วนะครับ วิธีการวาดก็ไม่ยากนะครับ เอา วางลงไปในโฟมแล้วก็หาจุด หมุน ที่มันพอดีกับโฟมนะครับ พอเราได้แล้วเราก็ใช้ปากกา เมจิกวาดเลยนะครับ แบบนี้เราก็เราก็จะได้โฟมขนาด ความกว้างอยู่ที่สิบนิ้ว แล้วก็วาดอีก อันหนึ่งนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ โฟมเอาไว้สำหรับตัดแล้วนะครับ ที่อยู่ในรูปวงกลม ตัดง่ายๆไม่ยากนะครับ ตัวโฟม ชั้นต่อไปจะใช้ขนาดเล็กลงนะครับ ใช้ขนาดที่หกนิ้ว เราก็มาจุดที่รัศมีสามนิ้วนะครับ เราจะวาดในลักษณะที่เป็นสองเส้น ซ้อนกันนะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้เล็ม ให้โฟมมีลักษณะเฉียงออกมานะครับ เราก็จะได้โฟมขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ จากที่เราวาดโฟมไปเมื่อกี้นะครับ เราก็ตัดเสร็จแล้ว ในตัวด้านล่าง พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็เกาด้านขอบนะครับ ให้มัน มน เวลาเราห่อพีชไปมันก็จะมีความกลมแล้วก็สวย ตัวนี้เราก็ตัด เฉียงตามตัวที่เราวงไว้นะครับไล่ขนาดลงมา ต่อไปก็คือเราจะไปห่อ พีชแล้วก็ทำการติดกลีบ ใส่ดอกไม้ใส่มาลัยนะครับ มาถึงขั้นตอนในการประกอบพานนะครับ ไอตัว โครงโฟมที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเอามาห่อพีช ห่อพีชนะครับห่อพีชเสร็จด้านบนก็จะติดเป็นกลีบผักกาดนะครับในลักษณะนี้ซ้อนกันในหลายชั้น แล้วก็ในตัวด้านข้างนะครับจะเอาสนฉัตรหรือสนหางกระรอกนะครับมาขดเป็นเส้น ให้มีลักษณะเป็นลวดลาย แบบนี้เพื่อนๆจะทำตามก็ยินดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านบนก็ห่อพีชเช่นกันนะครับ ตัวพาน ผู้ชายหรือพานธูปเทียนก็จะเป็นธูปเทียนแล้วก็รัดด้วยถักเปีย อันนี้จะใส่สำหรับพานผู้หญิงนะครับจะเป็นขันหมากเบง เรามาประกอบกันนะครับ ขั้นแรกประกอบ เข้ากับพานนะครับเสียบพาน เข้ากับโฟมฐานล่างให้ได้เรียบร้อยก่อน ขั้นตอนในการเสียบไม่ยากนะครับกะระยะให้ ตัวโฟมกับตัวพาน ให้อยู่กึ่งกลางระหว่างกันก็เสียบใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นเสียบเอาเลยนะครับ จากนั้นก็ประดับตัว ชั้นที่สองนะครับตัวโฟมอันที่สองด้วย ดอกรักก่อนมาลายซีกดอกรักที่ร้อยไว้ วิธีการร้อยมาลายซีกดอกรักก็ ใส่ไว้ใน อี พี ก่อนก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถไป ติดตามรับชมได้นะครับ ก็เอามาคาดข้างล่างนะครับ ถึงกันไหม
ถึงถึงจนเกิน
คว่ำตัวพานตัวโฟมลงก่อนนะครับ แล้วก็มัดเสร็จก็ตะปูเข็มปัก ปักให้มัน อยู่ด้วยกันก่อน ปักไปตรงตาของมาลัยเลยก็ได้นะครับ พอหงายขึ้นก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ตอนมัดมาลัยก็คือคว่ำ โครงโฟมแล้วก็ มัดกับ ไอประกอบ ตัวมาลัยให้เรียบก่อน ตัวพื้นของแป้นจะช่วยให้มาลัยเสมอกันนะครับ ขั้นตอนในการมัดใกล้ๆนะครับ มัดตัวมาลัยให้ชิดพอดีนะครับ แล้วก็ ค่อยๆตัดเชือกออก มัดได้หลายปมนะครับ หรือมัดหลายๆรอบ อย่าให้ตัวมาลัยเราหลุดได้ ต่อไปก็นำมาประกอบขึ้นในพานนะครับ กะ ระยะให้มัน อยู่กึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้น ยึด เข้าไว้ด้วยกันเลย พานขนาดนี้จะเป็นพานที่ไม่ เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถ เด็กๆสามารถถือได้นะครับ อันนี้ใช้ไม้ใหญ่ยึดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ ไม่ให้ โครงมันโยกนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการฉีด น้ำมันมะกอกนะครับ แต่ระวังอย่าให้ ฉีดโดนตัวมาลัยดอกรักนะครับ น้ำมันมะกอกโดนได้แต่เฉพาะใบตอง ไม่งั้นงานมาลัยเราจะ ดำนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาตัวขันหมากเบงนะครับ ประกอบบน พาน พานนี้จะใช้เป็นพานสำหรับผู้หญิงถือนะครับ จะเป็นพานในลักษณะพานดอกไม้ พานทรงพุ่ม ส่วนพานผู้ชายนะครับ ก็จะเป็นพานสำหรับ พานธูปเทียน หรือธูปเทียนแพ ธูปเทียนพนมหรือเทียนแพตั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ส่วนพานที่สองก็ จะเป็นพานธูปเทียนนะครับ อันนี้จะเป็นเทียน แพตั้งหรือธูปเทียนพนมนะครับ ใช้ตัว ถักเปียคาด เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นยึด ตัวธูปเทียนกับ โครงโฟมให้เข้ากัน ส่วนด้านบนนะครับ เราก็ใช้ตัว มาลัยซี่ดอกรัก ตกแต่งเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนของยอดนะครับ ก็จะใส่ ตัวที่เป็นดอกรักนะครับ เสียบใส่ลวด อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็คือตกแต่งอุบะเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ข้างล่างก็จะติดตัวอุบะดอกบานไม้โรยนะครับ เพื่อนๆนะครับ มีดอกบานไม่โรยก็สามารถนำมาร้อยเป็นอุบะได้นะครับ ใช้งานได้หลายประเภทนะครับ ดอกบานไม่โรย ไม่จำเป็นต้องแค่เอาไว้ปัก กับพุ่ม อย่างเดียว ท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะมัดดอกขาก็ใช้อันนี้เลยนะครับ สะดวก ง่ายและสวย พานของเราก็เสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็มาดูแบบเต็มๆนะครับ พานไหว้ครูของเรา รายละเอียดด้านด้านบน ตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีโอในช่อง DIY Baysri นะครับ ฝาก กดกระดิ่ง กดติดตามหรือกดแชร์ออกไป ให้หลายๆคนได้เห็นด้วยนะครับ ในการทำงาน งานใบตองงานมาลัยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างเป้กับช่างตีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปส่งงานให้ลูกค้าก่อน ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ไปขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ